สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมเช่นเคยครับในวันนะฮะก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวของโพไซดอนธาตุน้ำกันนะครับซึ่งเป็น monster อีกตัวหนึ่งที่ผมรักมากนะครับแล้วก็ชื่นชอบมันจริงๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าทั้งรักและก็ทั้งเกลียดในคราวเดียวกันนะครับผมจริงๆโพไซดอนน้ำเนี่ยเป็น monster ที่เป็น monster สายโจมตีนะที่ base ATK ต่ำมากทุกคนอยู่ที่790เนี่ยต่ำแบบต่ำเลยนะผมแต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันได้ speed ที่เยอะพอสมควรเนาะเวลาที่เราเล่นพวก CC หรือเล่นพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับผมดัง speed เนี่ยจะสำคัญประมาณหนึ่งนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ skill กันบ้างว่า skill ของโพไซดอนเองอ่ะมันทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะครับผมอ่ะ skill หนึ่งครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็เป็นการย้ายในเรื่องของเอฟเฟกต์แดงนะครับผม debuff แดงเนี่ยจากตัวเองไปใส่ศัตรูนะครับผมประมาณว่าสมมติ <coughs> ถ้ามีตัวของหักดาบแล้วก็เกราะแตกอยู่เนี่ยมันจะเป็นการ โยน buff พวกนี้ไปใส่ศัตรูเป้าหมายที่เราตีนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าไม่มี debuff แดงบนหัวก็เป็นการตีปกตินี่แหละนะครับผมอ่ะแล้วก็ skill ที่2ครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะผมแล้วก็ทำให้เกิดเคสใบเป็นเวลา2 turn นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นละกันโนก็คือประมาณว่าตีแล้วก็ทำให้เกิดเคสใบนะฮะใบหมู่ใบหมู่แล้วก็ skill 3ครับผมเป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับผมการโจมตีเนี่ยจะไม่มีทางฉลับนะครับทุกคนก็คือประมาณว่าต่อให้มีในเรื่องของ debuff ฉลับอยู่บนหัวเนี่ยก็จะไม่ฉลับนะครับมีแค่2อย่างคือ cri แล้วก็ไม่ cri เท่านั้นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ skill ที่3เนี่ยแรงตามความเร็วยิ่งเร็วก็ยิ่งแรงนะครับผมแล้วก็ตีปั๊บเนี่ยทำให้เกรดของศัตรูกลายเป็น0นะครับผมอารมณ์ประมาณว่าลดเกรดได้นะครับลดเกรดได้พร้อมกับแจก rebuff slow เป็นเวลา2 turn นั่นเองครับ skill OP มากนะทุกคน skill 3เนี่ยถือว่า OP เลย ตีไม่มีวันฉลับด้วยนะครับผมแล้วก็ตีแรงตามความเร็วนะฮะแล้วก็ลดเกรดได้ด้วยแล้วก็แจก slow ได้นะครับ skill 3เนี่ยเป็น skill ที่หากินของโพไซดอนธาตุน้ำเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะกิน skill เต็ม cooldown เพียงแค่4 turn เท่านั้นเองนะครับผม lead นะครับผม lead เนี่ยเป็นการเพิ่มนะครับผม ATK นะครับหมด all around นะครับผม 33% นะฮะก็ถือว่าเป็น lead ที่ดีนะครับผม Awake มาได้ความแม่นยำ 25 เปอร์นะครับผมตัวนี้จริงๆต้องอาศัยแม่นยำเยอะนะครับทุกคนบอกก่อนเลยเพราะมันต้องลดเกรดแล้วก็แจก rebuff พวกใบกับ slow เนาะอ่ะทีนี้วันเล่นเป็นตัวของ rune Swift นะครับ Swift กับ Will นะฮะคือวันเล่น stun ไม่ถึง stun มัน build rune ยากนะครับผมแล้วก็ที่ใส่เป็นวิวเพราะว่ากลัวบางทีแบบเราไม่ได้ออกก่อนอย่างเงี้ยเราอาจจะเจ๊งเจ๊งบ้องได้นะผมก็เลยรู้สึกว่าพยายามโฟกัสไปทางแบบ เล่นเป็นธีมศาสตร์เลยดีกว่านะครับผมแล้วก็เล่นเป็นแบบ damage จ๋าๆไปเลยนะผมอ่ะก็มีแม่นยำบ้างนิดน้อยปานกลางนะผม rune ยังไม่ค่อยสวยมากครับ rune ยังไม่ค่อยสวยครับประมาณนี้ครับ rune นี่ rune ยังไม่ค่อยสวยมากก็คือแบบเหมือนพอไปวัดไปวาได้นะครับผมประมาณนี้ถ้าเสริมเต็มๆก็น่าจะประมาณสัก160น่าจะได้อยู่นะฮะนี่ประมาณนี้ ออฟที่มันต้องการก็ speed ATK crit rate แล้วก็แม่นยำครับประมาณนี้ไม่ต้องการอะไรมากครับนี่ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของโพไซดอน ธาตุน้ำนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ artifact ถ้าเป็นตัวของธาตุเนี่ยไปพยายามโฟกัสที่เป็น damage ธาตุก็ได้นะผมนี่ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็น artifact ประเภทนี้ไปทาง skill 3แบบแม่นยำหรือเป็น skill 3 crit damage ก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะใส่แบบไหนนะครับของวันใส่เป็นแบบนี้นะฮะโอเคทีนี้ตัวของโพไซดอนเองอ่ะมันเก่งใน moment แบบไหนยังไงบ้าง จริงๆอ่ะโพไซดอนเนี่ยสามารถเอาไปเล่นได้เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นหอนะครับผม โกเลมมังกรเล่นได้นะครับทุกคนเอาไปแบบตัวลดเกรดนะครับผมประมาณนั้นแต่ว่า จะโดดเด่นเรื่องการตีคนซะมากกว่า Guild War Sig War Arena แล้วก็ RTA นั่นเองครับตัวเด่นในเรื่องการตีคนมากๆเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวสาธิตให้ดูว่ามันใช้งานยังไงบ้างส่วนมากทีมที่ใช้มันจะเป็นทีมศาสตร์นะครับทุกคนจะเป็นทีมศาสตร์นะเดี๋ยววันใช้ให้ดูก่อนนะครับผม จะเป็นทีมศาสตร์เนอร์ ยุใส่ละ บ้านไหนนอกเข้าได้อ่ะเป็นทีมศาสตร์แล้วกันนะครับทุกคนอ่ะก็จะเป็นตัว lead speed หรือแบบที่เราใช้กันก็คือสลัดน้ำเนาะสลัดน้ำเนี่ยเป็นตัวเกาะแตกแล้วก็ buff ดาบได้แล้วก็ตัวที่เราใช้ก็จะเป็นโพราธาตุลมนะครับผมในการลบ buff เนี่ยแล้วก็เร่งเกจนั่นเองนะครับแล้วก็โพไซดอนก็จะเป็นตัวแบบลดเกจแล้วก็เป็นตัวปิด damage นั่นเองนะฮะนี่ก็จะได้เป็นทีมศาสตร์แบบนี้ฟืบนะครับ แล้วก็แบบนี้ ฟืบนะครับเกาะแตกนะครับแล้วก็ skill 3ลดเกจแบบนี้ ชืบเห็นไหมลดเกจไปสวยเห็นไหม ลดเกจไปสบายแล้วปืบนะฮะ แล้วก็เกาะแตกปึ๊บ แล้วก็โยน buff พิษไปปึ๊บเห็นไหมโยน buff แบบนี้ได้ครับทุกคนเก่งปะ โยน buff ได้ด้วยเด้อบอกก่อนตึกตึกตึก ตี แล้วก็ปึ๊บแบบนี้นะครับผมก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่เล่นได้ดีนะผมอ่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ศาสตร์ได้ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับผมแล้วก็คอนเทนต์ arena นะครับผมคอนเทนต์ arena คอนเทนต์ arena ก็เข้าไปตีมศาสตร์ได้นะผมอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับว่ามีบ้านไหนที่เราจะศาสตร์ได้ไหม มีบ้านไหนที่เราจะศาสตร์ได้ไหม ส่วนมากจะศาสตร์ไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันอังคารเนาะส่วนมากก็จะแบบตั้งกันบ้านกันแบบเต็มๆบ้านนี้ก็อย่าศาสตร์เลยเดี๋ยวเจอ Fairy King แบบตีหน้าสั่นเอานะผม เดี๋ยวดูดิบ้านนี้ศาสตร์สาธิตบ้านศาสตร์แป๊บนี่ส่วนมากที่ผมใช้ก็จะเป็น Fairy King นะครับผมก็จะเป็น lead นะ Fairy King นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของ พวกโพไซดอนนะครับอันนี้เป็น Fairy King เสร็จปั๊บแล้วก็จะเป็นโพล่านะครับผมโพล่านะครับผมสลัดน้ำครับผม แล้วก็โพไซดอนฮะประมาณนี้นะครับส่วนมากก็จะเล่นเป็นทีมศาสตร์แบบนี้ครับเล่นทีมศาสตร์สบายๆนะฮะก็ลบ buff นะครับลบ buff ก็แตก buff ดาบมานะครับแล้วก็โพไซดอนศาสตร์นะฮะ ประมาณนี้ แต่เอฟเฟกต์มันสวยดีนะผมชอบดูดิเอฟเฟกต์สวยมากอะคอร์สอันนี้สวยมากเลย สวยจัดๆฮะนี่ประมาณนี้สำหรับสายศาสตร์เนอร์แต่ถ้าจะศาสตร์ได้ทุกบ้านนะครับทุกคนต้องดูดีๆนะฮะ น้องไม่ได้ damage แรงแบบปึ้งขนาดนั้นนะครับผมศาสตร์ประมาณนี้ easy easy ครับ easy มาก pattern มันก็เล่นแบบนี้ครับทุกคนนี่ ส่วนมากผมเล่นโพไซดอนก็มีแต่แค่ศาสตร์นะครับผมที่เหลือก็ไม่ค่อยได้เล่นละนะฮะ ประมาณนี้เห็นไหม เอฟเฟกต์สวยมากทุกคนปึ้ม 45,000ครับ damage 45,000เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่ นะครับ damage 45,000ก็ใช้ได้อยู่นะหนุ่มๆโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมใน content RTA กันบ้างผมมี replay ให้ดู3 replay นะครับทุกคนอ่ะก็จะเป็นโหมด moment ของการเล่นตัวของโพไซดอนนะครับผมอ่ะเริ่มที่ replay แรกกันนะฮะ ตัวมาโพไซดอนเนี่ยเราจะเล่นเป็นทีม speed นะครับหรือเป็นทีมโถมนั่นเองครับจะไม่ค่อยได้เล่นแบบทีมรับหรือสวนนะครับตอนนี้ไปทางโถมเลยก็คือเน้นแบบวัด speed damage จ๋าๆนะฮะประมาณนั้นนะครับผมอ่ะแมตช์นี้ครับผมแมตช์นี้คือโดนแก้ทางหนักหน่อยครับเพราะว่าเจอ DK เนาะแมตช์นี้เจอ DK ลมก็โดนแก้ทางหนักพอสมควรอยู่ เพราะโพไซดอนมันตีแรงตาม speed นะครับถ้ามี DK เนี่ย speed มันก็จะเบาลงนะล่ะ อันนี้ดีนะก็ลบ buff ปื๊บสวย แล้วก็โพไซดอนครับ ใบติบอย่างเงี้ยใบเห็นไหมใบแล้ว stun อันนี้ stun จาก rune นะครับทุกคน stun จาก rune เนอร์โอเค stun จาก rune ถ้าใส่ rune stun ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เปิดเกาะปื๊บเปิดเกาะไปแล้วก็ extra turn มาปึ๊บลดเกจโพไซดอน skill 3ศาสตร์ครับ ปึ้มนะครับอันนี้ damage มันไม่ได้แรงมากจากด้วยความที่ มี DK ข่ม passive มี DK ข่มตัวของ skill 3ไว้มันก็เลยไม่ได้แรงเวอร์นะครับทุกคนถ้าแบบไม่มี DK ก็น่าจะแรงกว่านี้เยอะนะครับผม ประมาณนี้ก็ตีปั๊บเห็นไหม stun จาก rune นะครับผม stun ใส่ rune stun ได้นะแต่ว่า rune ของผมมันไม่ได้เอื้อขนาดนั้นอ่ะ อันนี้ก็รูดไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมโดน control ครับผมสามารถเล่น control แบบนี้ได้นะเพื่อนๆนะอันนี้เร่งไป อันนี้ริวก็ปาดปึ๊บปึ๊บเห็นไหม สบายอันนี้เปิดเกาะครับผม แล้วก็ใบครับผมเห็นไหมตีซีป่วนได้ครับผม DK ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะโดนใบไปอยู่แล้วก็เจาะจบแล้วครับผม easy ไหม ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าโพไซดอนเองเป็นอีกตัวนึงที่เก่งมากๆนะครับผมถ้าใส่ stun ได้จะดีมากแต่ว่าถ้า stun ไม่ถึงก็ sweep ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้แต่ของมัน stun ไม่ถึงบอกเลยว่า stun ไม่ถึงมันทำ stun ยากครับ stun มันต้องแบบโฟกัสแบบพวก crit rate พวกแม่นยำแบบนี้เข้ามาแซมด้วยดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่ายากพอสมควรนะฮะ ส่วนมากก็จะเจอพวกโพไซดอนในการเล่นเป็นตำแหน่งแบบ CC นะผมการตำแหน่งแบบโถมนะฮะอันนี้ก็เล่นได้อยู่นะครับผมโดน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลบ buff สวยแล้วก็ re skill ไปชึบนะฮะ re skill ลดเกจอันนี้ก็ใบครับผมนี่ใบนะฮะแล้วก็ไปสาร stun ครับ stun หมู่ปึ๊บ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 เรียบร้อย stun ไปแล้วเรียบร้อย ริวตี ปับ แล้วก็แฟรี่คิงโพไซดอนลดเกจครับ สวยครับ แล้วก็ skill 2ดูดเกจตามนั้นนะครับริวตี นะครับแล้วก็ไปสันจึ๊บแล้วก็ re skill ให้โพไซดอนแล้วโพตีต่อ แล้วโพไซดอนก็ skill 3ลดเกจอีกครั้งหนึ่งปึ๊บอย่างเงี้ยมันสามารถซีซีได้อันนี้คือ stun นะครับแล้วก็ลดเกจ control ไป ตี stun ไม่ได้ด้วยแล้วก็ตีพยายาม stun totem ให้ได้ครับผมตอนนี้นี่โทเทมโดนไปครับ แล้วก็ตี re skill ให้โพไซดอนครับโพไซดอน skill 2ครับจริงๆไม่ต้อง re ก็ได้นะเมื่อกี้ไม่ต้อง re ก็ได้นะครับ ตี ปึ๊บแล้วก็ skill 3ครับเป็นไง เรียบร้อยครับผมยาวๆโอ้โหคือแบบขนาดไม่มีก่อแตกคือ control เกจได้อยู่หมัดมากๆนะผมเป็นไงของแท้ปะ ประมาณนี้เลยครับโพไซดอนธาตุ น้ำเป็นอีกตัวหนึ่งที่ control ได้ดีมากๆนะครับทุกคนสำหรับใครที่ไม่ทราบนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ control ได้ดีเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับ แมตช์สุดท้ายครับแมตช์สุดท้ายนะอันนี้เป็น2 min ผมเห็นมาก็เอามาให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะผมอ่ะแมตช์สุดท้ายของวันนี้นะฮะ โพไซดอนครับ ทิปแมนใครแมนโอลิเวอร์นะครับแมนลีด แต่ว่าเคียวได้ออกก่อนนะเคียวตีริวปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ริวไม่ stun นะครับผมแล้วก็ skill 2ปั๊บ stun สวยมาก แล้วก็ลดเกจไปเลยครับผม อันนี้ใบครับผมใบปึ๊บใบไม่ติดแต่ไม่เป็นไรครับ skill 3ปั๊บ stun ไม่ติดด้วยตีครับผม แล้วก็เปิดเกาะฮะเปิดเกาะสวย ตีครับ แล้วก็ skill 3โพไซดอน ปึ๊บนะครับเรียบร้อย stun ไปด้วยนะครับผม ติดเหมือนจะไม่ได้เล่นเป็นตำแหน่ง damage เวอร์นะครับผมสำหรับตัวของโพไซดอนนะ นี่ตีตายครับผมแล้วก็ฮิวสดชื่นมาครับ ยังไง ริวปั่นครับป้าบป้าบป้าบสวยครับ ตีรถเกตสวยฮะ ปั่นปึ๊บ ปั่นปึ๊บอุ้ยปั่นแรงเหมือนกันนะเนี่ย skill 2เข้ามาแต่เรายังพอไหวอยู่ปึ๊บ stun ทำดีลูกพ่อ ตีครับผม พยายามเจาะเสือนะพยายามเจาะเสือเสือเอ็กซ์ turn มางานเมาละ ปึ๊บ แล้วก็ตี แล้วก็ skill 2ปึ๊บปึ๊บพยายามลดเกตนะครับผมแต่ว่าลดเกตไม่ติดนะมันจะได้ฮิวอีกรอบหนึ่งละ นะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ skill 2ปาดปึ๊บนะครับผม skill 2ใบครับผมของโพไซดอนใบ2 turn เรียบร้อยครับใบแล้วก็ stun จาก rune ด้วยแล้วก็ตี skill 3 stun ไปครับผมสวยครับ ตี อ่ะฮะแล้วโพไซดอนปิดฉากไหมโอ้เมื่อกี้จริงๆกด skill 3ได้นะครับ เมื่อกี้จริงๆกด skill 3ได้นะผมเรียบร้อยฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นโพไซดอนนะครับไม่ใช่ว่าเล่นง่ายนะทุกคนทำ rune ยากอยู่พอสมควรแต่ถ้าทำถึงก็คือเก่งเลยนะผมอันนี้คือ rune ที่วันทำได้ครับผมจากโพไซดอนที่เป็นสาย swift นะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคถ้าใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ wankung ด้วยนะฮะไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you next time นะจ๊ะเจ๊เจ๊